วันนี้เราจะพานักเรียนมาเรียนรู้ 77 จังหวัดของประเทศไทยมีอะไรบ้าง เราได้นำมาทั้งหมด 6 จังหวัดให้เด็กๆทั้งสองคนได้ทายกันว่าจะทายถูกไหม ทายถูกรับรางวัลตามชื่อจังหวัดได้เลย วันนี้มีผู้เข้าแข่งขันคือ เด็กหญิงไข่มุกกับเด็กชายยิ่งยศ โอ้ตบมือให้หน่อย ดูวันนี้จะได้หรือเปล่าลำดับแรกเราต้องมา เป่ายิง ชุบ ยิงฉุบอะไรตรงนั้นมันไม่เห็น ใครชนะ
หนู
ชนะแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
ไข่มุกชนะขัดงั้นเด็กหญิงไข่มุกก็ต้องทาย
ก็
77 จังหวัดของประเทศไทยมีอะไรบ้างคะ
ปทุมธานีค่ะ
ยังไม่มีค่ะ เด็กชายยิ่งยศ
หนองคาย
ไม่มีค่ะ <laughs> เด็กหญิงไข่มุก
ชัยภูมิ
ไม่มีค่ะ
นครปฐม
ไม่มีค่ะ เด็กชายยิ่งยศ เด็กหญิงไข่มุกอะดู
ขอนแก่น
ขอนแก่น โอ้โห เก่งมากเลย มีค่ะ รับรางวัลไปเลย 20 บาท เก่งมากเลย โอ้โห เก่งกว่าพ่ออีกนะเนี่ย ทายต่อเลยค่ะ ของเด็กชายยิ่งยศค่ะ
อำนาจเจริญ
77 ยังไม่มีค่ะ เด็กหญิงไข่มุกค่ะ 77 จังหวัดของประเทศไทยมีอะไรบ้าง คิดคิดคิดมาเยอะๆค่ะ อะไรบ้างเอ่ย
นครนายก
ไม่มีค่ะ เด็กชายยิ่งยศ เร็วเร็วเร็ว
อุบล ราชธานี
ยังไม่มีค่ะ เด็กหญิงไข่มุก ชุบชุบชุบ
โคราช
โคราชยังไม่มีค่ะ ชุบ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 
ศรีสะเกษ
ยังไม่มีค่ะ ให้เร็วนะคะ ให้เร็ว คิดมาคิดมา
กรุงเทพมหานคร
ยังไม่มีค่ะ เด็กชายยิ่งยศ เราต้องคิดไปนะคะ ภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคกลาง ภาคอีสานนะคะ เอาให้ครบ
เชียงใหม่
โอ้โห ได้ค่ะ มีเชียงใหม่เด็กชายยิ่งยศ 20 บาทค่ะ เชียงใหม่เก่งมากเลย ไปต่อเลยค่ะ เด็กหญิงไข่มุก ไป อะไรเอ่ย จังหวัดอะไรเอ่ย
สระบุรี
ยังไม่มีค่ะ ตึงตึง
นครศรีธรรมราช
ยังไม่มีค่ะแทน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 จังหวัดอะไรนะ 77 จังหวัดมารวมอยู่ตรงนี้ อะไรเอ่ย
กระบี่
กระบี่ก็ยังไม่มีค่ะ เด็กชายยิ่งยศเร็ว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 
ชุมพร
ยังไม่มีค่ะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้วค่ะ แทนแทนแทน ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคอีสานยังมีนะคะ
ภูเก็ต
ยังไม่ถูกค่ะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้ว
ชลบุรี
ยังไม่มีค่ะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว อะไรมั่งเอ่ย
ลพบุรี
ยังไม่มีค่ะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว แถมแถม
ภูเก็ต
ยังไม่มีค่ะ <coughs> ใกล้แล้วใกล้แล้วนะคะ เหนือกลางใต้อีสานมีอยู่นะคะ เด็กหญิงไข่มุก
เชียงราย
ไม่มีค่ะ เด็กชายยิ่งยศ
แม่ฮ่องสอน
ยังไม่มีค่ะ เอาให้ครบเลย 77 จังหวัดไล่มา จังหวัดที่ ภาคอีสานก็มีนะคะ ภาคอีสานถ้าเราไป ภาคอีสานถ้าแบบว่ามันเยอะเกินเขาเรียกว่าอะไรนะ จังหวัดอะไรนะ ที่แบบว่ามันเกินเกินอะไรอย่างเงี้ย จังหวัดอะไรเอ่ย <laughs> อะไรเอ่ยตอบค่ะ ตอบมาเลย หมดเวลา <laughs> ให้เด็กชายยิ่งยศมาตอบ
โอ๊ย
คิดนานต้องมีคนตอบต่อไปนะคะ เด็กชายยิ่งยศ <coughs> จังหวัดอะไรเอ่ย
อุด ร
ยังไม่ใช่ค่ะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้ว ใกล้แล้วนะคะ
ร้อยเอ็ด
โอ้ เก่งมาก โอ้เด็กหญิงไข่มุกเก่งมากเลย รับรางวัลไปอีกค่ะ เก่งมากมากเลย เด็กหญิงไข่มุกเก่งมากเลย เด็กชายยิ่งยศยังไม่ได้เลยนะคะ เด็กชายยิ่งยศ <coughs> มีภาคใต้อยู่นะคะ ภาคใต้ที่แบบว่ากำลังแบบว่าภาคใต้สุดๆเลยนะคะ ภาคเหนือก็มีนะคะ เหลือภาคใต้ภาคเหนือ
ยะลา
ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว <coughs> ใกล้แล้วนะคะ อีกนิดนึง อะไรเอ่ย อีกนิดนึง
เลย
ยังไม่ใช่ค่ะ ภาคเหนือพยางค์เดียว ภาคใต้สองพยางค์ พยางค์เดียว ภาคเหนือพยางค์เดียว ภาคใต้สองพยางค์ ภาคใต้สุดๆเลย ภาคใต้สุดๆเลย จังหวัดอะไรนะ มันมีไม่กี่
สตูล
ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้ว ใกล้แล้วอีกนิดเดียว อีกนิดนึงแล้วก็มีภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่เราชอบไปเที่ยวกันที่มีทะเลเยอะๆสวยๆเขาเรียกว่าจังหวัดอะไรนะ
ประจวบคีรีขันธ์
ยังไม่ใช่ค่ะใกล้เลยอีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดนึง อีกนิดนึงใกล้ๆประจวบค่ะใกล้ๆประจวบเลย เด็กชายยิ่งยศ จังหวัดอะไรคะ เร็ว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  จังหวัดอะไรคะที่เราไปเที่ยวทะเลกันเนี่ยค่ะใกล้ๆไม่ใกล้ไม่ไกลบ้านเราเลย
เพชรบุรี
ถูกต้อง โอ้โหเด็กชายยิ่งยศหมานมากเลย โอ้ยกระดานเราจะร่วง เด็กชายยิ่งยศหมานมากเลย โอ้ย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  กระดานเราจะร่วง เด็กชายยิ่งยศหมานมากเลย10 บาท กระดานเราก็จะร่วง10 บาทนะคะ ไปต่อเลยจ้าเหลืออีก2จังหวัดภาคเหนือกับภาคใต้ ภาคเหนือพยางค์เดียวง่ายๆ ตอบมาเลยเด็กหญิงไข่มุก
น่าน
โอ้โหเก่งมากเลย เก่งมากเลยจังหวัดน่านถูกต้องเลยโอ้โหเก่งมากๆเลยรับเป็นสีแดงไปเลยเห็นไหมบอกแล้วสนุกสนานเหลือภาคใต้หนึ่งเหลือภาคใต้หนึ่งข้อนะคะใครจะได้ไป ข้อสุดท้ายเหรียญ2 บาท
ใจยากเลยนี้
ภาคใต้สองพยางค์สองพยางค์สองพยางค์
อุ๊ยรู้อยู่นะแต่รู้
อะไรเอ่ย อะไรคะเด็กชายยิ่งยศ
จำไม่ได้
ยังไม่ได้สักบาทเลยเธอนี่มันปึกจริงๆเลยนะเด็กชายยิ่งยศ
ได้30 บาทเอง
คิดไม่ออกอ่ะ
อะไรอ่ะ
สงขลา
เด็กชายยิ่งยศเธอนี่ปึกมากเลย ถูกต้อง ทำไมคิดนานจังเลยเนี่ยง่ายๆเนี่ยโอ้โหเด็กชายยิ่งยศ เธอรับไป2 บาทก็พอ เธอปึกมากเลยเธอต้องไปเรียนมาใหม่ โอ้โหสนุกสนานมากเลยค่ะวันนี้กับเกมทายจังหวัดกันนะคะขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย